สื่อที่ห้านะครับ ก็จะไปผาแดงหลวงที่ลำพูนนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากน่าจะไม่รู้ทางไปวะ อีกสิบสามนาที อุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับ
ริมประมาณห้าร้อยเมตร เอาไฟฉายน้ำดื่ม กล้องถ่ายรูป โทรศัพท์ ริบบิ้นสีชมพูนะคะ
เริ่มที่ หนึ่งร้อย
ผ่านมากิโลนึงแล้วนะครับ
รีวิวโฮก้าโฮปล่าสองกันทราย
นู่นใช่ไหม ไม่เห็นหนูใช่ไหม
เริ่มได้ยินเสียงรถแล้วนะฮะ รถขนของ
เชียร์แล้ว ก็คืออันนั้นซ้อมมานะซ้อม
นี่ เดี๋ยวจะถึงจุดพักทานข้าวแต่เมื่อกี้ รอ
สูงกว่า หน้าอก
เออ
เดินมาเลย
ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ ตื่นแล้วครับ ดูบรรยากาศ ออกเดินทางจากแคมป์แล้วนะครับ